ทำไมวิกฤตต้มกบของคนไทยถึงน่ากลัวกว่าต้มยำกุ้ง ทุกคนเชื่อไหมว่าในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไทยเราโตขึ้นก็จริง แต่ส่วนหนึ่งคือการโตด้วยหนี้มาตลอด จากเดิมคนไทยมีหนี้ครัวเรือนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว หรือหาเงินมาได้ หนึ่งร้อย ก็จ่ายหนี้ไปแล้ว เก้าสิบ บาทอะก่อนหน้านี้ที่เศรษฐกิจมันยังดี ใช้เงินกันสนุกสนานก็ดูไม่เป็นปัญหา พอเงินไม่พอใช้แต่ยังอยากใช้จ่ายเท่าเดิมก็ทำยังไง ก็ต้องไปกู้ไปเป็นหนี้เพิ่มขึ้นกันได้ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวค่อยหาเงินในอนาคตมาจ่ายเอา แต่ถึงจุดจุดหนึ่งอย่างเช่นหลังโควิดเป็นต้นมานะครับหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปเศรษฐกิจที่ฟื้นช้าดอกเบี้ยที่ปรับตัวเพิ่มรวมไปถึงหนี้ที่แตะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้เริ่มรู้ตัวกันแล้วว่าจะใช้เงินสนุกสนานเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว คนส่วนใหญ่ที่มีเงินน้อยลงก็เลยเริ่มลดการใช้จ่าย กระทบไปถึงธุรกิจที่ขายของได้น้อยลง พอธุรกิจเล็กๆอยู่ไม่ได้อ้าวกระทบไปถึงธุรกิจใหญ่อีก แล้วเราก็เริ่มเจอข่าวธนาคารกลัวปัญหาหนี้เสียไม่ค่อยอยากปล่อยกู้ สังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับไทยในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา คนหมุนเงินไม่ทันเยอะขึ้น กู้บ้านไม่ผ่านมากขึ้น บริษัทเงินช็อตจนปิดตัวมากขึ้น มันก็คือผลลัพธ์ของปัญหาที่สะสมกันมาเป็น สิบ ปีแล้ว เหมือนกับการที่เราเอาฝูงกบโยนลงไปในหม้อที่เต็มไปด้วยน้ำเย็นๆ แล้วก็ค่อยเปิดเตาตั้งไฟ ในตอนแรกกบก็จะสนุกสนานกับการเล่นน้ำโดยที่ไม่รู้ตัวว่าน้ำกำลังอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆ พอรู้อีกทีนะครับน้ำก็เริ่มเดือดจนกระโดดออกไม่ทัน จากกบเล่นน้ำเพลินๆกลายเป็นกบต้มไปแทนซะงั้น เราเลยเรียกสิ่งที่ไทยกำลังเผชิญแบบนี้ว่าวิกฤตต้มกบ แล้วเพื่อนๆลองนึกภาพเศรษฐกิจไทยเป็นพีระมิดขนาดใหญ่นะ ตอนต้มยำกุ้งมันเหมือนกับส่วนยอดบนๆพังทลายลง แต่ฐานยังคงอยู่ เราเลยใช้ประโยชน์จากค่าเงินอ่อน ใช้การท่องเที่ยวการส่งออกสินค้าโกยรายได้เข้าประเทศฟื้นตัวกลับมาได้เร็วมาก แต่รอบนี้ปัญหามันกำลังเกิดกับกลุ่มคนทั่วไปในไทยที่มีจำนวนนับ สิบ ล้านคน กลุ่มชั้นล่างๆที่เป็นฐานรากของประเทศนี้นี่แหละ แล้วสมมุติว่าถ้าส่วนที่เป็นฐานของพีระมิดมันพังลงไป ทุกคนคิดว่าส่วนที่อยู่บนยอดจะเป็นยังไงบ้างล่ะ?